เดี๋ยวเกมคุณกินก็ได้
จะใส่แว่นไม่ลำบากลำบากแล้วจะ
เฮ้ยเราอัดอยู่อะเนี่ย เอาสนามว่าง อย่างเงี้ยเลย หมดเวลาแล้วบอกพี่เล็กมา อย่าดึงอย่าดึง เดี๋ยวก็โดน ฮะ
เจ็ดโมง
เสียงอะไรนะ
กล้อง
ไม่เป็นไรผมอยู่กับ
พี่เดียไม่กลัวนะ
รุ่นพี่เดียนี่ผมก็ไม่มีอะไร โอ้สู้พี่เดียก็รู้จักกันทุกก่อน แถวไหนไม่รู้จักพี่เดียบ้างวะ เนี่ย บอกมึงไม่หาอะไรหาหาแต่งานให้กูเนี่ยนะ วันนั้นผมเจอคู่นี้คู่เหมือนคู่ใคร เจอได้
โอ้โหพี่ออยใจเย็นเด้อ
อ๋อลูกมอส
นี่มอสเลย
ยังเสมออีก มอสมันตีว่าวมันห้าวแต่ผมก็ตีไม่ดีด้วย แต่ผมได้ตอนเกมแรกที่ได้ชนะเพราะว่ายัดได้ยัด <laughs> ตอนหลังแม่งเปลี่ยนเสิร์ฟไม่เสิร์ฟกูยัดไม่ได้เลย
อ๋อเกมแรกใช่ไหม
เออเกมแรกที่คู่มอส มอสมันเหมือนกับมันยังไม่เก่งๆอยู่ แต่ก็ตีดีนะมันก็ตบดีนะ
อืม
เออ แต่แม่งตีเบาล้วน เวลาบางทีแม่งเจอเบาแม่งเจอแม่ง
ร้อยสามสิบ
นะ
ตอนแรกเขาตัดไปแล้ว ที่เปิดมาเขาไม่ตัด
ไม่หรอก
เข้าสามชั่วโมงไม่ได้ไง
ที่เต็มที่เราได้ตี
ที่
ที่
ที่อะไรนะถ้ำอะถ้ำ
คนก็จะเก่งห้าเกม
คน
คนก็จะ
เคยขโมยอ่ะ คนหนึ่งคนหนึ่ง
อ่ะเท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบ อันนี้แบบว่า ห้าลูกเต็มแม็กห้าสนามเต็มแม็ก
ร้อยสามสิบไม่ใช่อ่ะ ถ้าแต่ว่าเจอ
ว่า สนาม
ถ้าเจอเจอบูมเจอ
เอามา
ก็ได้ราคาเท่ากับอ้ำเหมือนได้ไม่ไม่ได้ร้อยสามสิบ
แล้วคูเปอร์คนวิ่งเยอะวิ่งวิ่งกำไร
มัน
ก็ต้องดูว่าเขาไปเปิด
ถ้าเขาเปิดเยอะขนาด
เขาไปกี่สิบคน เต็มเลยสิบหกสนามเนี่ย
ปกติลูกลูกแบดลูกเท่าไหร่อาตีค่าลูกแบดลูกละ สิบห้าบาทได้ไหม ลูกละหกสิบบาทหารสี่เดี๋ยวนะ ถ้าลูกละหกสิบบาทหารสี่ก็สิบห้า สิบห้านะตีถ้าเรา หกเกมถ้าหกเกม
รวม เก้าสิบ
เก้าสิบบาทแล้วพี่เดีย แล้วเราตีหกเกมเนี่ยเราตี สองเซตเนี่ยประมาณยี่สิบนาทีได้ไหม อ่ายี่สิบคูณหกสิบได้เท่าไหร่ เอ่อ
ยี่สิบ
ก็คือสองชั่วโมงเหมือนกับเราตีคนหนึ่งอะสองชั่วโมงใช่ไหม สองชั่วโมงเราหารสี่ก็เราเฉลี่ยเราต้องจ่ายครึ่งชั่วโมงค่าคอร์ตเท่าไหร่ค่าคอร์ตร้อยห้าสิบครึ่งชั่วโมงก็คือเจ็ดสิบนี่ค่าลูกเท่าไหร่ ค่าลูกที่ตีไว้เท่าไหร่ เก้าสิบเจ็ดสิบก็เก้าสิบร้อยหกสิบไม่ได้ครับไม่ได้กำไร ต้องจ่ายแค่กำไรถ้าเราตี
พี่บอกยี่สิบนาที
อะไรนะ
พี่บอกยี่สิบนาที
ไม่ใช่เข้าใจว่าถ้าพี่เดียตีหกเกม พี่เดียตีเกมละยี่สิบนาทีหกเกมพี่เดียก็จะใช้เวลาสองชั่วโมงสองชั่วโมงพี่เดียก็ต้องตีสี่คนใช่ไหมพี่เดียก็ไปหารสี่ในสองชั่วโมงก็เฉลี่ยคนหนึ่งตีคนหนึ่งต้องจ่ายค่าคอร์ตครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็คือเจ็ดสิบบาทใช่ไหม
ผมลืมเรียบร้อย
กดเครื่องกดเครื่องเฮ้ยอย่าเสียงเด็กช่างเด็กเขาเรียนมา
ลงไปเลยพี่เดีย สิบหกสนามนะร้อยห้าสิบ
คิดต่อคนเลยดีกว่าคิดต่อคน
ก็เดี๋ยวขึ้นมาหารนี่ ร้อยห้าสิบสิบหกสนาม หนึ่งชั่วโมง คูณสองชั่วโมง นี่ค่าสนามนะ
อ่า
เจ็ดพันสี่
อ่า ปัญหาคือที่ลูกเราไม่รู้
สิบหกสนาม เข้าใจป่ะก็ชั่วโมงละสามลูกไง
อ่ะ เดี๋ยวนะพี่เดียตีกี่คน
ชั่วโมงละสามลูกเลยผมให้เต็มแม็กเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึงนี่กี่คน
แปดสิบคน
อ่าแปดสิบคูณคูณลูกก่อน
เดี๋ยว ชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ให้สนามละสามลูก สามลูกนี่คือร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ คูณ
คูณจำนวนสนาม
สิบหก
แล้วคูณชั่วโมง
คูณสาม
อ่าคูณสาม
งั้นเอา สิบหกคูณสามสี่สิบแปด แปดสิบ ร้อยเก้าแปด
ไงอ่ะ อ่าร้อย
ร้อยเก้าแปดแต่เกมชั่วโมงหนึ่งสามเกมนะ
ใช่ไงก็เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วตียี่สิบนาทีนี่สามเกมนะถ้าตีสองเกมยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ผมว่าสองเกมครึ่ง
ก็สองเกมที่ก็นี่พี่เดียตีสามไงแต่จริงๆเราตียังไม่ถึงสามด้วยมันจะยิ่งแพงมากกว่านี้พี่เดีย
เอาใหม่ อ่าห้าสนามเจ็ดพันสอง
ไม่ใช่แต่เนี้ยอันนี้พี่เดียตีเป็นสามชั่วโมงใช่ไหม แต่เขาไม่ได้ตีสามชั่วโมงเขาตีสองชั่วโมง
เดี๋ยว เอาเป็นสามชั่วโมงเต็มนะ เดีย สิบหกสนาม ลูกละหกสิบ สิบหกสนามสองเกม สามสิบสอง อุ้ย
ไม่หาย
เท่ากับเก้าพันสอง ร้อยแปดสิบ ก็ครึ่งชั่วโมง ร้อยสิบสี่เอง
ใช่พี่เดียจะนับจำนวนลูกผิด พี่เดีย
เอ้า ก็เมื่อกี้บอกว่า
ไม่ไม่ใช่อะ
ถ้าสองเกมมัน
เดี๋ยวคิดคิดลูกก่อน
ยิ่ง ยิ่งแพงไปใหญ่
หนึ่งชั่วโมง หนึ่งหนึ่งอ่ะเอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งคอร์ดเนี่ยพี่เดียคิดแค่สองสองเกมใช่ไหม สองเกมมาค่าคอร์ดมันก็จะเปลี่ยนไปอีก อ๋อสองสองเกมไม่ปัญหาคือพี่เดียจะคิดอย่างนั้นนะคิดว่าคนหนึ่งตีหกเกมเลยดีกว่า เออพี่เดียตีหกเกม พี่เดียหาหายค่าสนามก่อน หายค่าสนามมาถึง
เจ็ดพันสอง
อันนี้เอาสอง
สามชั่วโมงนะ
เออแล้วถ้าถ้าถ้าเป็นเท่าไหร่แปดสิบ
สอง
เท่าไหร่
เก้าสิบ
อ่าเก้าสิบบาทพี่เดียตีหกเกมอ่ะลูกเราสมมติว่าลูกสมมติเราหกเกม พี่เดียลูกละเก้าห้าเกมลูกเท่าไหร่เก้าสิบเก้าเก้าก็สองร้อยแปดสิบมันจะไม่คุ้ม พี่เดียไปคิดอย่างนั้นไม่ได้
ถึงเหรอหกเกม
ชั่วโมงไม่ถึงนี่เราตีไปกี่เกมแล้วเราตีห้าลูก
ผมว่า เฮ้ยนี่สี่เอง ต้องรอเกมหนึ่งถึงจะได้ห้า แต่สนามว่างเยอะ
อ่าถ้าห้าเกมอ่ะ ถ้าห้าเกมเท่าไหร่ลบไปยี่สิบห้าบาทเก้าสองสิบแปดร้อยแปดสิบลบไปอีกสิบสิบห้าบาทก็เหลือร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยเจ็ดสิบห้าก็คุ้มอยู่
บวก บวกห้า ร้อยบวกห้า
เท่าไหร่ตอนแรกร้อยแปดสิบอ๋อร้อยแปดสิบลบสิบห้า
ก็ห้าเกม
เออ
ไม่ใช่
ฮะ ถ้าห้าเกมมันคุ้ม
ตกลงคิดคิดคุ้มเราหรือคิดคุ้มคนจัด
คุ้มเลย ถ้าอย่างเงี้ยคุ้มเราถ้าเราตีได้หกปกติผมตีที่อื่นนะเต็มที่ได้สี่เกมที่เดียวบุฟเฟ่อะ แล้วที่นู่นไปตีที่นี่นะไม่ยิ่งแพงด้วยร้อยแปดสิบด้วยไอ้ที่ทีมสแมัชอ่ะ ไอ้ร้อยแปดสิบร้อยเออร้อยแปดสิบ นะ
แม่งตีเดียวแน่
ใช่
ตั้งแต่ปรับว่าสมัย
ใช่ร้อยแปดสิบแล้วถ้าที่นู่นร้อยเก้าสิบด้วยแล้วขอร์ดก็ใหญ่ด้วย แล้วขอร์ดก็ใหญ่
แต่นาที นี่โปร
ไม่จับเราลงเลยเฮ้ยขอร์ดว่างขอร์ดสุดท้ายอ่ะพี่เล็ก
โปรเรียกฉัน โปรเรียกฉัน เขาเห็นแล้วล่ะว่าไอ้สัตว์คนอื่น
ไอ้เหี้ย ไม่พูด
วันหลังนั่งสนามสาม
ใช่ปกตินั่งสามห้า
นั่งสนามห้าก็ได้
แต่เดี๋ยวนี้เขามองไม่ค่อยเห็น นี่เราตีเกมสี่อ่ะสี่ เฮ้ยผมว่าผมลงห้าแล้วพี่เดีย
ใช่เหรอ
ใช่ห้าแล้ว
เราเล่นด้วยกันสองป่ะ
สอง ตรงข้ามกันหนึ่ง เล่นคู่กันหนึ่งสอง แล้วผมคู่
คู่บาส
สามคู่มอสหนึ่งสี่
ตรงข้ามเอิร์ธ แล้วเล่นคู่ไงวะอ๋อผมคู่คู่บาส
ไม่อย่างนี้ผมไม่เคย
ไม่ มีเล่นไงเอิร์ธเล่นไงมอส
เดี๋ยวนะ
ก็เป็นสี่แล้วมีเจไหมล่ะ
นึกนึกคู่ผมก่อน
เออมีเจไหมล่ะ
ที่ตรงข้ามพี่เดียหนึ่ง เล่น
กับผมเนี่ย
กับอ่าเอิร์ธสอง
คู่กับตรงข้ามอ่ะสองแล้วไก่เอิร์ธ
กับ ตรงข้ามเอิร์ธสาม
ไก่มอส สี่แล้วมีนอกเหนือไหมล่ะ
นี่ใครวะ เอิร์ธน้องผู้หญิงนั่นคู่นี่เลย ตอนแรกสูสีนะตอนแรกผมไม่ดูผมจะเป็นต่อนะผมก็ได้สองเยอะนะตอนผมคู่กับบาสอ่ะ ไม่ตกดี
เออ
ด้วย ทำให้สามเกมสามปุ๊บสามลูกแรกแม่งไม่ตบใส่ไอ้บาสเลยหาแม่งตบใส่ผมผมก็แม่งอยู่ฝั่งนู้นแม่งไม่ตบฉีกมาฝั่งนี้ไอ้เอิร์ธมึงไอ้เหี้ยมึงเจตนาไม่ดีนะเนี่ยตบใส่เจกเนี่ยอีห่า
ไม่รู้จัก
เออ
เด็กเนี่ยรู้จักดี
จิกมันไว้เยอะ
เอาเอง
จิกมันไว้เยอะอยู่นู่นแม่งไม่ยอมเลยค่ะ แม่งไม่ยอมคู่เลยว่าจะให้มันคุมให้ซะหน่อย
เดี๋ยวดูดิมันจะได้สองศูนย์ป่ะถ้าไม่ได้สองศูนย์ก็ขิงต่อได้
แต่เอ้ยเจ๊
นะ คู่เดียสองศูนย์เลย
คู่นั้นนะผมว่าไม่เล่นเยอะนะไอ้คู่ผสมนั่นน่ะไม่เล่นหลายเกมด้วย ก็มานั่งอยู่โต๊ะสามคน
หลังเราจองโต๊ะสามดีกว่า
ใช่ตอนแรกผมมาถึงนั่งอยู่นู้นแล้วพอดีผมเห็นพี่เดียมันน็อกฝั่งนี้ไง
เอา ตอนนั้นสนามสามมันของคนอื่น
ใช่
ขาดทุนแล้วสี่เกม
เก้าสิบ แล้วมันสองชั่วโมงด้วยเออ
ไม่ได้ขาดทุนเยอะเลยแหละ มันสองชั่วโมง
ต้องต่อเวลาแล้วคุณเพชรไอ้ห่ามันเล่นสี่เกมเดี๋ยวให้พี่เดียโวยไม่ได้แล้ว แม่ลูกแพ้พี่เดียกับบีมตอนแรกนึกว่าเราสองคนจะสูสีกับเขา แต่ถ้าสามคนอะสูสีแม่มือเขาเป็นรองด้วย ถ้าเทียบกับลูกเขาอะ อ่ะถ้าพี่เดียคู่ผมพี่เดียคู่ผมแล้วแม่กับลูกอะถ้าสามคนผมว่าสูสีกันลูกเขากับเราสองคน
อ๋อไม่รู้
แต่มันก็อาจจะเป็นรองเป็นรองแม่ใช่ไหม แต่ลูกเขาก็ตีดีผมเล่นกับเอิร์ธมากเขาทำแต้มไม่มากกว่าเอิร์ธแต่ผมว่า
หืม
เขาทำแต้มไม่มากกว่าเอิร์ธลูก
มันเล่นสามทุ่มใช่ไหมพี่น้องมีเทคนิคว่ายฟรีสไตล์ยังไงให้มันได้เร็วขึ้นไหมตอนเนี้ยผมอ่ะ
ใช่ใช่ ไม่ใช่มันดูที่ว่าเราจะว่ายแข่งหรือว่าว่ายระยะยาวต้องดูกันเลยว่าถ้าเราจะเล่นไตเนี่ยว่ายสองโลสามโลเนี่ยก็ต้องว่ายช้า แต่ถ้าว่ายจะเราจะแข่งร้อยเมตรแข่งห้าสิบเมตรเราก็ต้องเออ
อ๋อ ผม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 ฝึกฝึกจะจะตอนเนี้ยเหมือนที่
เออ
ผมจะไปไตแล้วกัน
เออ
ใช่แต่ว่า
ระยะไหนไตต้องดูว่าว่ายน้ำเมื่อไหร่
สองกิโลแต่ว่าผมอ่ะผมตอนเนี้ยผมว่ายอยู่เออผมว่ายหนึ่งกิโลใช่ไหม
เออ เออ
ผมใช้เวลาสี่สิบนาทีเลยอ่ะ
สี่สิบนาทีเลยเหรอ
เยอะไหมผมก็ยังงงตัวเองอยู่เลยพี่
พี่เคยว่ายสองโลอ่ะพี่ได้ประมาณห้าสิบเจ็ดนาที
บ้านพลอยอ่ะ ใช่ครับเนี่ยผมก็เลยมาถามเทคนิคคือคือผมถ้าฟรีสไตล์ผมใช่ไหมผมก็ว่ายปกติปุ๊บกวักกวักอย่างนี้ปกติเลยครับที่ดูมาเลย
คือมัน เออเออ อืม เออว่ายไปกลับใช่ไหม ว่ายไปกลับใช่ไหม
ครับ
เออ คืออย่างเงี้ยคือ
วัดจากไอ้นาฬิกานะ
อ่ะเขา คือของพี่เวลาพี่ซ้อมเนี่ยพี่ไม่ได้ซ้อมอย่างนั้นพี่มีที่ที่บ้านมีเครื่องว่ายทวนกระแสน้ำ
ครับ
ถ้าพี่อยากว่ายเร็วๆพี่ก็ไปใกล้น้ำทวนเร็ว แต่ถ้าพี่อยากเวลาหมดแรงพี่ก็ถอยมาถอยห่างกับเครื่องเครื่องทวนน้ำ
ครับครับ
แต่ถามว่าว่ายไงว่ายในสระเหรอ
ว่ายสระพี่น้ำสระ
ว่ายในสระแต่ตอนกลับตัวพี่ว่ามันเสียเวลาตอนกลับตัวเนี่ยมันต้องไปลองสนามจริงไปลองเคยเคยลงยังไปลงสนามจริงเลยว่าได้เท่าไหร่ไปลงระยะสปรินต์ก่อนดิ
น้ำเกลือ <laughs> ผมกลัวผมหายไปในทะเลดิพี่
ไม่ไม่ใช่ในทะเลเขามีให้นี่อยู่แล้วเขามีเขามีไอ้เนี่ยไอ้คล้ายๆลูกบอล
<laughs> อ๋อ safety ใช่ไหม ไอ้ทุ่นใช่ไหมติดอ๋อ
เออไปลองในบึงก่อนไปหาสนามที่ในบึงก่อนผมว่าน้ำมันนิ่งว่ายง่ายกว่าในทะเลแต่ในทะเลถ้า ถ้ามันมันลอยตัวแล้วมันไม่ทรงตัวยากในทะเลนะแต่ปัญหาคลื่นก็รีบออกให้ห่างห่างตลิ่งเร็วที่สุดนะก็คลื่นก็ไม่เท่าไหร่แล้วแต่พี่ว่าในทะเลว่ายง่ายเพราะว่าน้ำเกลือมันความหนาแน่นมันสูงมันพยุงเรา
พยุงเราอยู่แล้ว
แต่ถ้าว่ายในสระพี่เคยเออ
แล้วตอนที่พี่พี่น้องไปลงทะเลอ่ะมันเร็วขึ้นไหมเร็วเวลาสองสองกิโลเร็วกว่าซ้อมไหม
พี่ไม่เคยลงทะเล พี่เคยว่ายแต่ในบึงแต่ว่าในทะเลเนี่ยเคยซ้อมแต่ในทะเลข้อดีก็คือมันไม่ขุ่น
อ๋อหมายถึงว่า
ที่มันกว้าง แต่เวลาพี่ไปว่ายในบึงเนี่ย ไหนอะ
เอาดิ